ของแมวเป็นโรค sle คือโรคพุ่มพวงค่ะ
แพ้ภูมิตัวเอง
ที่แพ้ภูมิตัวเองที่ไม่สามารถยาที่ไหนก็รักษาตัวเองได้ โดยการที่แพ้ภูมิตัวเองก็คือเกิดขึ้นจากร่างกายของตัวเองที่ทำงานบกพร่อง เคสแมวก็คือจะเป็นเคสที่ว่ากินยาช่วยประทังเท่านั้น แต่แต่อันเนี้ยน้องก็คือเป็นน้องสามีเขาทำพี่แมวกินเถอะมันดีนะพี่แมวกินไหมก็ยังยังค่ะ ยังคิดว่าตัวเองสามารถคุมได้คุมคุมคุมอาหาร คุมยาที่หมอให้ได้ แต่ทีนี้มันไม่ใช่ เราต้องต้องต้องหาทางที่ เอ่อยังไงคะคือต้องหายาตัวอื่นช่วยด้วย อันนี้เป็นงาดำที่สามารถเสริมให้แมวอยู่อยู่ได้ณวันนี้ก็คือ แมวมี มีภาพให้ดูว่าเคสมันหนักมากแค่ไหนหน้าบวมเป็นผีเสื้ออยู่ตลอดเวลาก็คือสภาพยังคงชัดเจนซึ่งยาครีมหรือตัวไหนไม่สามารถที่จะมาทาได้แมวต้องใช้ยาจากศิริราชเพื่อทาหน้าเป็นครีมที่หมอสั่งเท่านั้น
อืม
แต่แต่แต่มากินงาตัวเนี้ย ปีแรกน้องแก้มเขาทำไปแล้ว
อืม
เขาได้สตาร์กันไปแล้วเขามีเสื้อฟ้าเสื้ออะไรพี่แมวก็ยังยังเฉยนิ่งค่ะซึ่งบ้านติดกันนิ่งสนิทค่ะ
อืม
ยังตัวเองที่ว่าเออกินก็ได้ว่ามันก็ไม่ได้ว่าแพงมาก
อืม
แล้วก็ประมาณว่า กินก็ไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นอาหารเสริมมันไม่ใช่ยาที่มีสเตียรอยด์อะไร
อืม
อย่างอย่างยาหมอเนี่ยเราก็ยังกินเลย
อืม
เราก็เลยเลือกที่จะกินจนตอนเนี้ย สภาพแป้งทานได้แล้ว
เหมือนไม่เป็นอะไรเลยนะพี่แมว
โอ้ยบวมมาก
เป็นค่ะมีมีให้ดู
บวมแบบว่าขึ้นอืด
จะดีใจมากเลยนะ
พี่ชายดีใจแล้ว เอ้ยไม่ใช่ <laughs> แก
พี่ชายดีใจพี่ชายเขาก็ดีใจเขาจะได้ประกันสี่ล้านห้าณตอนนั้น
อ้าวเหรอ ถ้าพี่แมวเป็นอะไรไปเหรอ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้แมวมีค่าเก้าล้านเจ็ด
แก
เหรอ เดี๋ยวไหนดูดิ ส่งรูปให้พี่แก้มด้วยนะครับเดี๋ยวว่า
อันนี้เป็นเคสของแมวซึ่ง
อืม
นี่ค่ะ
อืมเห็นชัดเลยครับ
ชัดไหม
อืม
นี่บวม
บวม
โอ้โหหน้าเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยครับ
บวมเหมือนพุ่มพวงอ่ะ
เปลี่ยนไหมอันนี้หน้าแมว หน้าที่เป็น ก็คือถ้าจะยันคางและแก้ม
อืม
สองข้าง
แล้วกินเบอร์เรียนด้วยไหมครับ ตอนนี้
ตอนนั้นกินทนไม่ไหว
พี่แมวลองเชื่อลองทนไม่ไหว
ทนไม่ไหวบอกบอกตามตรงว่ายังทนไม่ไหว
แล้วจะสนิทเลย
เพราะว่าอาการที่ออกทั้งแสบร้อนทั้งคันทั้งยุกยิกกุกยิกอะไรยุ่งไปหมดเลย
เพราะว่า sle ไง
ใช่
มันกินเยอะ
เรารู้ตัวเอง
ลองลองกินครับแต่ว่าลดปริมาณลงหน่อยกินแค่ครึ่งซองก็ได้
อ๋อตอนนั้นกินหมดซองเลยเนาะ
ต้องกินต้องกินพี่แมวเชื่อผมแล้วมันจะดีขึ้นวันนี้เยอะมาก
แล้วก็ตอนเนี้ยก็คือหมอบอกว่า
อืม
ดีใจด้วยนะที่คุณสามารถควบคุม sle ให้อยู่ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายคุณคุณแรงไม่เกินค่ะ
ไม่เกิน โอ้โห
อื
เราเราบอกว่ามันช่วยมันช่วยเป็นเป็นตัวยาหนึ่งที่ไม่ใช่ยาที่หมอบอกว่ากินแล้วหาย
อืม
แต่มันเป็นอาหารเสริมที่ทำให้ร่างกายเราดีขึ้น
อืม
เพราะว่าทุกคนบอกว่าเนี่ยไม่มียาตัวไหนหรอกที่หมอเขากล้าการันตีว่ากินเลยนะหายแต่เราต้องกินไปเรื่อยๆค่ะเราเลือกที่จะกินแต่เราต้องมีความเชื่อมั่นว่าเรากินแล้วหายแล้วเรากินแล้วคือบอกว่าเนี่ยกินไปอย่างนั้นแหละเพื่อนบ้านชวนให้กินไม่ได้ค่ะเราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเราว่าเรากินยาตัวนี้หายกินแล้วเราจะดีขึ้นโรคเราก็จะหายไปเองแมวสามารถออกแดดได้ไม่เกินสามชั่วโมงแล้วค่ะ
อืม อืม อืม
ณตอนนี้ก็ยังออกแดดได้ไม่เกินสามชั่วโมง
ครับ
เพราะว่าถ้าเกินปั๊บความแดงก็จะกลับมาทางตัวเหมือนเดิมแต่ตอนนี้แมวไม่ได้กินยาศิริราชแล้ว
อืม โอ้โห
หมอบอกว่ายาศิริราชคุณไม่ต้องกินแล้วคุณกินเฉพาะตอนที่ว่าคุณไปกินโต๊ะจีนกับเพื่อนๆที่มีอาหารทะเล
อืม
ที่เราไม่รู้ตัวว่าเอออยู่ในในกระบวนการที่เขาต้มตุ๋นแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ากลับมามีผื่นแดงหรือแน่น
อืม
ให้ได้กินให้กินสองเม็ดแต่ถ้าไม่ไหวแมวถึงขนาดต้องฉีดเข้าเข้าเส้นเลือดค่ะเส้นเลือดดำอ่ะสองเข็มแมวจะมีตัวยาบอกถามว่าแก้มเคยพาไปเที่ยวหลีเป๊ะ
อืม อืม
อยู่หลีเป๊ะสองคืน
อืม
พี่สะใภ้กินอะไรคะ
ได้ อ๋อเหรอ
ใคร
ใช่ อาหารอาหารตอนนั้นมีอะไรนะกุ้งพวกอาหารทะเลทุกชนิด
กินไม่ได้
พี่สะใภ้พกมาม่ากับโจ๊กกระป๋อง
กินไม่ได้เลยพวกนั้น
ใช่ค่ะ
เพราะเราคนเป็นภูมิแพ้มันกินไม่ได้
ใช่แล้วเขาบอกว่าล่องเรือสองชั่วโมงครึ่งพี่จินดาน่าจะได้ไปด้วยไหมอยู่ไหมพี่จินดาไปไหมคะช่วงนั้น
อืม
เป๊ะไม่ได้ไป
ล่องเรือไม่ได้ไปสองชั่วโมงครึ่งเขาบอกว่าขึ้นฝั่ง แล้วหมอบอกว่าถ้าคุณถึงโรงพยาบาลไม่เกินสิบห้านาทียาไม่ได้เข้าเส้นคุณสองเข็มคุณคุณแน่นหน้าอก
น็อกแน่นอน
นอกแน่นอนค่ะเลือกที่จะไม่กินแต่ถามว่าเฮ้เฮ้ ลงเฟซกุ้งตัวใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆปูอย่างนั้นปูไม่
แต่ไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กินค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่กินนะคะ
ครับ
คือคือไม่ได้บอกว่า หายด้วยยาแต่ดีขึ้นด้วยยาเพราะว่าหนึ่ง
ดีขึ้นด้วยงา
ใช่ดีขึ้นด้วยงาเพราะเราหนึ่งเรากินอย่างสม่ำเสมอในในยาตัวนี้แล้วเราก็เลือกที่จะคุมอาหารตัวอื่นๆที่มันแสลงมาก
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าอุ้ยกินงาแล้วดีพรุ่งนี้ไปกินกุ้งเลยหนึ่งกิโลพรุ่งนี้ไปกินปูเลยมันก็ไม่ได้นะคะเพราะว่า อย่างตัวอย่างคนอื่นอาจจะกินได้แต่ภูมิแพ้ของแมวกินไม่ได้ค่ะเพราะว่าหมอบอกว่าคุณจะอยู่ได้ต่อเมื่อคุณดูแลตัวเองเท่านั้นถาม
อืม